ในที่สุดฝันเราก็เป็นจริงเรียบร้อย มันมาอยู่ในมือผมแล้วครับ นี่คือลำโพง KEF LS 60 Wireless เป็นลำโพงที่ผมอยากได้มากๆนะครับ ตอนนั้นเนี่ยผมรีวิวเจ้าตัว LSX2 ไปแล้วใช่ไหม ตัวนั้นราคา 40,000 กว่าบาท แต่วันนี้ครับ ราคาเบาๆ 200,000 กว่าบาทครับ สวัสดีครับ เจอผมน้อง ExtremeIT ครับแม่หลังจากที่ผมแบบอยากจะได้มานานมากนะครับ หลายๆคนเนี่ยน่าจะเคยเห็นผมแบบไปลองฟังเจ้าตัว LS 60 Wireless ผมมีถ่ายโพสต์ลงแฟนเพจไปแล้วนะครับ แล้วแบบว่า ทำใจราคาไม่ลงสักที เพราะว่าลำโพงตัวนี้นะครับ ราคาเต็มเขาเนี่ย 269,000 บาท แต่วันนี้มาอยู่เรียบร้อยแล้วครับ เพราะว่าได้ในราคามา 239,000 บาทนะครับ แต่ก็ต้องบอกกันตรงๆว่า บ้านผมยัง built-in ไม่เสร็จเลย สั่งมาก่อนอีกแล้ว อยากจะลองดูก่อนนะครับว่ามันเป็นอย่างไรบ้าง ซึ่งตัวนี้ผมบอกก่อนนะครับว่ามันเป็นลำโพงเหมือนกับลำโพงไฮไฟแบบ Active นะครับ เป็นรุ่นท็อปสุดแล้วของตัว KEF ตัวนี้นะครับ ซึ่งเขาจะมี power amp ในตัว เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาแกะกล่องดูด้านในกัน ซึ่งสีที่ผมสั่งมานะครับ แน่นอนว่าตัวที่แล้วก็สีขาว ตัววันนี้เราก็ต้องสั่งสีขาวมานะครับ นี่คือลำโพงสีขาวในส่วนของชื่อสีเนี่ยคือ Mineral White นะครับ จริงๆเขามีอยู่4สีนี่แหละแกะกล่องออกมาเราจะเจอกับอุปกรณ์ Accessory ก่อนนะครับ นี่คือ LS 60 Wireless Accessory ก็จะมีพวกสายสัญญาณอะไรต่างๆเนี่ยเขาก็จะมีแถมมาให้ภายในกล่องนะครับ นี่มีสายแลนด้วยไม่ต้องไปหาซื้อสายแลนอะไรต่างๆ มาใช้งานให้มันแบบเสียงดงเสียงดีนะครับ สายแลนที่เขาใช้ให้มาเนี่ยก็โอเคแล้ว แล้วก็นี่ครับเขาจะมีในส่วนของตัว optional foot นะครับผมมันก็คือขารองลำโพงนะครับน็อตตัวนี้ถ้าสมมติใครเคยเห็นว่าเวลาเราซื้อลำโพงแพงๆอะไรเงี้ยมันจะต้องแบบเหมือนมีขาลำโพงเพราะมิติเสียงจะเปลี่ยนเขามีมาให้ด้วยนะครับมันจะเป็นน็อตปลายแหลมเราใส่ไปที่ฐานลำโพงแล้วก็วาง มันจะทำให้ตัวฐานลำโพงเนี่ยลอยจากพื้นมานิดนึงแล้วเสียงมันจะมิติเปลี่ยนให้เสียงดีขึ้น ไม่ต้องไปซื้อเขามีมาให้เรียบร้อยภายในกล่องนะครับแล้วก็ยังไม่หมดเขามีในส่วนของตัวรีโมทนะครับนี่มีรีโมทแถมมาให้อยู่ทางด้านในตรงนี้นะครับก็มีมาให้แบบครบๆเลย นี่ก็คือในส่วนของตัว accessory นะครับเรามาดูลำโพงตัวจริงกันดีกว่าผมถอดแกะอะไรต่างๆ ไปบางส่วนเรียบร้อยแล้ว เปิดฝาออกมา ตื่นเต้นมาก เป็นการรีวิวสินค้าที่พอเป็นอะไรที่เราอยากได้อะแล้วเราซื้อมาเพื่อเอามาใช้เนี่ย มันจะน่าค่อนข้างยิ้มแย้มแก้มปรินิดนึงนะครับ โอ้โห แพ็คมาดีมาก นี่ มาโอ้โห มาเป็นเสาเลยนะครับ ก็คือพูดง่ายๆ กล่องมันดูใหญ่ แต่
The wrath of Olympus grows. Do not.
ตกใจว่าเสียงอะไรวางทับรีโมทเฉยๆครับ เนี่ยพอมันเป็นอะไรที่แบบพรีเมียมอ่ะเขาจะแพ็คมาให้แบบโคตรดี อันนี้ผมบอกตรงว่าแพ็คหนามาก ดูอะไร remove after ก่อนการใช้งานมีบอกมาให้นะครับว่าลำโพงอยู่ตรงไหนอย่าไปจับมัน
Here I come.
กลิ่นของใหม่แวบ ว้ามาอยู่ตรงหน้ากันเรียบร้อยลำโพงมูลค่า 200,000 กว่าบาท KEF LS60 Wireless นะครับผมก็นี่คือที่สุดของที่สุดแล้วลำโพงที่แพงที่สุดในชีวิตที่เราซื้อมานะครับแล้วผมก็ต้องบอกตรงว่าถ้าใครอยากจะเหมือนกับยกโรงหนังเอามาไว้ที่บ้านตัวนี้น่าจะโดนเอางี้เดี๋ยวผมขออนุญาตแกะกล่องเอามาให้เสร็จสรรพทั้ง2ตัวแล้วเดี๋ยวเรามาลอง set up แล้วเดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงกันดูว่ามันจะเป็นยังไงไปชมกันครับ แกะเอามาวางเรียบร้อยนี่ผมต้องบอกเลยนะครับว่าดีไซน์เนี่ยโคตรสวยเลยคือแบบมันบางเพรียวมากๆนะครับคือผมไปเห็นที่ช็อปจริงมาเนี่ยตอนนั้นคือแบบสะกดจิตห้ามใจสะกดจิตห้ามใจจนในที่สุดก็มาวางไว้เรียบร้อยนะครับถ้าสมมติใครได้ดูผมรีวิวลำโพง KEF อ่ะน่าจะเคยเห็นตอนที่ผมรีวิวตัว LSX2 นะครับผมตอนนั้นก็ยังใช้งานอยู่เอาจริงๆเนี่ยอยู่ด้านข้างตรงนี้เลยเนี่ยโต๊ะคอมผมยังใช้งานอยู่นะครับแล้วก็จะมีในส่วนของตัว sub นะครับด้านล่าง KC62 อันนี้ผมก็จะใช้งานอยู่จริงๆคือผมเป็นสาวก KEF แท้ๆนะครับแล้วต้องบอกตรงๆว่าสีที่ผมโปรดปรานก็คงจะเป็นสีขาวนี่แหละเพราะว่ารอบนี้ผมก็ซื้อสีขาวมานะครับจริงๆเขามีทั้งหมด4สีคือมีสีตัว Royal Blue นะครับแล้วก็มีตัว Mineral White นะครับแล้วก็ยังมีในส่วนของตัว Titanium Grey แล้วก็ตัว Carbon Black คือเขามีสีเลยอยากจะได้สีไหนก็เลือกเอาขาดแค่สีแดงที่เขาไม่ได้มีมาให้ไม่เหมือนกับตัวที่เป็นลำโพงตั้งโต๊ะมันจะมีสีแดงมาด้วยนะครับทีนี้ถ้าเราลองมองดูแบบผิวเผินผ่านๆไปเนี่ยมันก็คือลำโพง Active ตัวท็อปมี Power Amp ในตัวอะไรทั่วๆไปนี่แหละแต่ถ้าเราลองสังเกตดูดีๆเห็นตัวดอกตรงนี้ไหมครับดอกตัวนี้มันคือดอกแบบ Unicore นะครับคือการออกแบบลำโพงเสียงต่ำนะครับที่เขาประยุกต์มาจากตัวซับวูเฟอร์ของตัว KC62 นี่แหละมาใส่ในลำโพงแบบบางพิเศษนะครับซึ่งเขาจะใช้ตัวแกนกลางของเขาเนี่ยร่วมกันนะครับมันจะมีการหันหลังชนกันตัวนี้จะมีขนาดอยู่ที่5นิ้วนะครับเขาบอกว่าการที่เขาใช้แกนร่วมกันเอามาชนกันอย่างเงี้ยมันจะทำให้กำลังขับเนี่ยมีสูงมากๆนะครับแล้วก็สามารถหักล้างเสียงสะท้อนได้นะครับทำให้เสียงตัวนี้มันแบบว่ามันไม่เพี้ยนเลยนะครับแล้วก็ตัวนี้เขาจะมีทั้งหมด2คู่ต่อ1ข้างนะครับก็ตรงนี้1คู่แล้วก็ตรงนี้อีก1คู่ด้วยกันนะครับแต่ความเจ๋งของลำโพงตัวนี้จริงๆมันไม่ใช่ตัวดอก Unicore ครับมันคือเจ้าตัว UniQ Pump Mat นะครับหรือว่าเจ้าตัว Meta ตัวนี้นะครับนี่มันจะอยู่ตรงด้านตรงกลางตรงนี้ครับนี่คือที่สุดของลำโพง KEF นะครับถ้าสมมุติใครเคยได้ลองฟังดอกลำโพง KEF อะไรมาเนี่ยความเจ๋ง นี่ครับ เห็นตัวตรงนี้ไหมครับ ตัวนี้ครับมันคือตัว UniQ ครับ คือการวางเจ้าตัวดอก tweeter ตัวนี้นะครับ อยู่ตรงกลางศูนย์รวมของตัวกรวยในรูปของตัว C นะครับเนี่ยมันจะมีตัวกรวยรูปของตัว C ตัวนี้ตึ๊ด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 นะครับทำให้เสียงแหลมเนี่ยหรือว่าตัวเบส mid-range เนี่ยเสียงกลางนะครับเขาสามารถกระจายเสียงได้แบบทั่วห้องเลย อันนี้คือความออกแบบแบบพิเศษของเขานะครับ แล้วก็ตัววัสดุนะครับเขาใช้วัสดุแบบ matte นะครับถามว่าวัสดุพิเศษตัวนี้มันคืออะไร มันคือวัสดุที่เป็นรูปร่างเหมือนแผ่นกลมแบนลายเหมือนกับเขาวงกตไอตัวที่ผมชี้บอกไปเนี่ยแหละครับทำหน้าที่ในการลดเสียงส่วนเกินนะครับจากหลังตัว tweeter นะครับแบบแยกความถี่โดยเฉพาะเจาะจงได้เลย เขาบอกว่ามันสามารถลดได้ถึงขั้นแบบ 99% นะครับทำให้เสียงของเขาเนี่ยมันค่อนข้างสะอาดและสดใสเดี๋ยวตอนที่คุณลองฟังอ่ะคุณจะแบบเข้าใจความรู้สึกเลยว่าโอ้โหทำไมมันถึงแบบสุดยอดขนาดนี้ทำไมลำโพงตัวนี้ราคาถึงโหดดุเดือดขนาดนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของการออกแบบเรื่องของมิติเสียงตัวนี้เขาจะแบ่งลำโพงเป็นแบบ 3 ทิศทางนะครับโดยลำโพงประเภทนี้เนี่ยจะมี crossover แบ่งย่านความถี่สูงออกไปที่ tweeter นะครับและส่วนความถี่กลางที่ mid range woofer เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของตัว UniQ นะครับและในส่วนของตัวความถี่ต่ำนะครับเขาจะไปออกที่ตัว LF woofer หรือว่าเจ้าตัว Unicore นั่นเองเมื่อมีการแบ่งแบบนี้เนี่ยตัวลำโพงเนี่ยเขาจะสร้างเสียงแต่ละย่านได้มีคุณภาพมากกว่าแบบเดิมนั่นเองครับซึ่งเขาจะกำลังขับค่อนข้างสูงมากนะครับหนึ่งข้างของเขาเนี่ย LF นะครับได้ที่ 500 วัตต์นะครับในคลาส D นะครับแล้วก็จะมีในส่วนของตัว MF นะครับ100 วัตต์ที่คลาส D นะครับแล้วก็จะมีในส่วนของตัว High F นะครับ100 วัตต์ที่คลาส AB ก็คือเสียง low medium high นั่นเองนะครับตัวนี้ให้มาแบบครบๆเลยเท่านั้นยังไม่พอเขามีในส่วนของตัว MIE หรือว่า Music Integrity Engine นะครับเป็นตัว DSP ที่ช่วยคำนวณเสียงให้ออกมาดีที่สุดเสียงเนี่ยจะไม่เพี้ยนฟังแล้วรู้สึกไม่เชื่อผมใช่ไหมลองไปดูตามช็อปที่เขามีลำโพงเจ้าตัว KEF ตัวนี้วางโชว์เอาไว้แล้วไปลองฟังดูคุณจะเข้าใจเลยว่าไอ้สิ่งที่เขาให้มาสเปคที่ให้มาที่ผมสาธยายไปให้ฟังเนี่ยมันสุดขนาดไหนนะครับแล้วต้องบอกตรงๆว่าพอมันเป็นลำโพงแบบ Active นะครับมีนู้นมีนี้มีนั้นในตัวเนี่ยมันก็จะเหมือนกับลำโพงคอมที่ผมเคยใช้งานคือเขามีการรองรับสตรีมมิ่งนะครับหลักๆเลยอย่างเช่นพวก Spotify Apple AirPlay อะไรพวกนี้อันนี้มีทั้งหมดนะครับหรือว่าถ้าสมมุติคุณอยากจะมาเล่นไฟล์เพลงนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกไฟล์ format คุณภาพสูงนะครับ DSD MQA นะครับแล้วก็พวกไฟล์ธรรมดาต่างๆเช่น MP3 AAC อะไรพวกนี้อันนี้รองรับทั้งหมดนะครับแล้วก็ในเรื่องของตัวไฟล์ผมบอกก่อนลำโพงตัวนี้ถ้าใช้ในรูปแบบที่ให้เหมือนกับมันเล่นเองนะครับผ่านการสตรีมมิ่งหรือว่าผ่านเครือข่ายเนี่ยมันได้ที่ 384 กิโลเฮิรตซ์กันเลยทีเดียวนะครับแต่ถ้าสมมติบอกว่าใช้ผ่านตัวสาย coax นะครับตัวนี้จะได้ที่ 192 กิโลเฮิรตซ์นะครับแต่ถ้าสมมติใช้ผ่าน optical เนี่ยจะอยู่ที่ 96 กิโลเฮิรตซ์ด้วยกันนะครับแต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยจะเป็นเสียงแบบ 24 บิตทั้งหมดเลยเนาะอันนี้ก็คือสิ่งที่ลำโพงตัวนี้ให้มาแล้วตัว body อันนี้ผมยังไม่ได้พูดถึงเลยต้องบอกก่อนนะครับว่า มันแข็งแรงและมันหนักมาก คือ ยกคนเดียวเนี่ย ผมยกลอยไม่ได้ครับ ตอนแรกอะผมว่าผมจะเอาไปรีวิวห้องนอน แต่คือมันหนักแบบหนักมาก แล้วเอาไปเนี่ยถ้าลากเนี่ยพื้นเป็นรอยแน่ๆนะครับเขาทำออกมาหนักเพื่อให้เสียงมันไม่แตก เพื่อให้เสียงมันแบบเขาเรียกว่าให้มันแบบตามดอกลำโพงที่มันควรจะเป็นเขาเลยต้องทำหนักขึ้นมาอย่างนี้นะครับ อันนี้คือเขาทำมาค่อนข้างถูกต้องแล้ว แล้วก็ตัวของตัวลำโพง KEF ตัวนี้นะครับเขาจะมีการแบ่งแยกซ้ายขวาไม่เหมือนกันนะครับ ก็คือตัวหนึ่งจะเป็นตัวเหมือนกับรองรับสัญญาณจากตัวหลักมานะครับ ก็ถ้ามองเข้ามานี้ตัวขวามือเนี่ยจะเป็นตัว primary นะครับ ตัว primary ก็คือตัวหลักทุกอย่างจะต้องจัดการในส่วนของตัวฝั่งนี้นะครับ ด้านหลังพอร์ตเขามีอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกเลยเนี่ยเขาก็จะมีในส่วนของตัวปุ่ม reset นะครับที่เอาไว้เหมือนกับเคลียร์ค่าต่างๆของตัวลำโพงตัวนี้นะครับ แล้วปุ่มตรงกลางครับก็จะมีในส่วนของตัว PS pairing นะครับที่เอาไว้กดค้างเพื่อ pairing กับลำโพงฝั่งซ้ายมือนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของตัวปุ่ม Bluetooth pairing เวลาที่คุณอยากจะเชื่อมต่อมือถืออยากจะเชื่อมต่ออุปกรณ์อะไรต่างๆเนี่ยสามารถกดค้างที่ในส่วนของตัวปุ่มนั้นได้นะครับ พอถัดลงมาปุ๊บก็จะมีในส่วนของตัวพอร์ต HDMI ตัวพอร์ตที่เอาไปเชื่อมต่อทีวีนะครับก็อย่างเช่นตอนนี้เดี๋ยวผมจะเปิดหนังให้ดูกันนะแล้วก็มีในส่วนของตัวช่อง Optical ช่อง Coax ช่อง AUX นะครับหรือว่าจะเป็นในส่วนของตัวพอร์ต USB อันนี้ก็รองรับนะครับแล้วก็ยังมีในส่วนของตัว sub นะครับนี่สามารถต่อสายเข้า sub ได้ด้วย แล้วก็ยังมีในส่วนของตัวช่อง 2PS นะครับเหมือนกับว่าถ้าสมมุติแถวบ้านคุณมีสัญญาณรบกวนเยอะแล้วรู้สึกว่าฝั่งซ้ายเงี้ยเสียงมันแบบมัน delay มันตีขาดขาดหายหายคุณสามารถต่อสายตัวนี้เข้าไปอีกลำโพงอีกหนึ่งฝั่งได้นะครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ยจะเป็นตัวช่องสายแลนนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของตัวพอร์ต ACC ก็ให้มาครบหมดสำหรับตัว primary นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวฝั่งซ้ายมือจะมีความแตกต่างกันแล้วก็จะมีปุ่ม pairing นะครับปุ่ม USB แล้วก็มีช่องใส่ sub ถ้าเราลองสังเกตดูดีๆนะครับโดยปกติลำโพงทั่วไปเนี่ยไม่คุณติด sub ข้างซ้าย ก็ติด sub ข้างขวา แต่มันก็จะเป็นต่อสาย sub เข้าตัวฝั่งหลักใช่ไหมแต่ไม่ใช่กับตัวนี้ครับ ตัวนี้ต่อ sub ได้ 2 ตัว แยกแบบอิสระ ไม่ว่าจะเป็น sub ตู้นี้หรือ sub ตู้นี้คือแยกไปเลย ถ้าคุณบ้าเบส คุณต้องการดูหนังให้กระหึ่มครับ ต่อ sub ไปเลยครับ 2 ตัว รองรับทั้งคู่นะครับผม และก็ยังมีในส่วนของตัว Two Pass นะครับที่เอาไว้ลิงก์เข้ามากับฝั่งตัวนี้เนาะ แล้วก็ยังมีในส่วนของตัวสาย ACC อันนี้ก็มีมาให้ค่อนข้างครบ ก็ถือว่าจบเลย <laughs> มีทุกอย่างให้มาทุกอย่างจริงๆ ทีนี้ในเรื่องของเสียงในเรื่องของการทำงานเป็นอย่างไรบ้าง ผมขอพาไปดูแอปพลิเคชันนิดนึง และเดี๋ยวเราจะมาบรรยายในเรื่องของตัวเสียงให้ดูกันครับนี่ครับหน้าตาแอปของทาง KEF นะครับซึ่งตัวแอปตัวนี้เนี่ยเราสามารถรีโมทสั่งการอะไรต่างๆ ได้หมดเลยนะครับคือเราไม่จำเป็นต้องใช้รีโมทเขาก็ได้ ถามว่ารีโมทมีไหมมีนะครับซึ่งรีโมทเนี่ยมันก็จะเป็นแค่พื้นฐานคือเปิด mute เพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยน track อะไรต่างๆ พวกนี้จะมีอยู่แค่นี้นะครับรีโมทที่เขาให้มาแต่ถ้าคุณอยากจะปรับละเอียดเนี่ยผ่านตัวแอปพลิเคชันในโทรศัพท์มือถือนะครับก็จะมีเลือกได้ครับเชื่อมต่อ Wi-Fi ฟังเพลงผ่าน Wi-Fi หรือว่าพวกสตรีมมิ่งต่างๆ ผ่านบลูทูธผ่านตัวทีวีที่เป็นสัญญาณ ARC นะครับผม หรือว่า Optical Coax AUX อันนี้รองรับทั้งหมดนะครับ หรือว่าจะเป็นในส่วนของตัว Music in the Cloud นะครับ เนี่ยที่ผมบอกไปว่ารองรับพวก Spotify อะไรต่างๆ พวกนี้ก็สามารถเปิดผ่านตัวนี้ได้เลยเนาะ แล้วก็จะมีในส่วนของตัว Radio and Podcast ก็จะมีเหมือนกันนะครับ หรือจะฟังผ่านตัว UPnP อันนี้ก็สามารถฟังผ่านตัวนี้ได้นะครับ หรือจะเป็นในส่วนตรงนี้ครับ Remote เป็นหน้า Remote อย่างเดียวทำได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็มีส่วนของตัวหน้า Music อันนี้ก็จะเป็นพวก Spotify แล้วก็มี Equalizer ที่เราสามารถ add สร้างโปรไฟล์ได้นะ จะเป็นแบบ normal mode ก็ได้ expert mode ก็ได้นะฮะ ถ้าสมมุติคุณอยากจะเป็น expert mode คุณก็ลองสร้างขึ้นมา ลำโพงอยู่ตรงไหนติดกำแพงหรือเปล่า ถ้าอยู่ติดก็ wall mode นะครับ ตรงนี้ได้เนาะ แล้วก็จะมีในส่วนของการปรับ trim เสียงโทนต่างๆนะครับ เนี่ยปรับเพิ่มเสียงเบส ปรับ balance control มี sub หรือเปล่า ได้ต่อ sub ไหมถ้าคุณต่อก็เลือกไปนะครับ ต่อตัวเดียวหรือต่อ 2 ตัวถ้า 2 ตัวก็กด 2 ตัว ถ้าตัวเดียวก็กดตัวเดียวนะครับ ไม่ได้ต่อแบบวันนี้ผมไม่ได้ต่อก็กดไม่ได้ต่อไปนะครับ Subwoofer Channel เอาแบบไหน mono หรือ stereo สำหรับคนที่ต่อ 2 ตัวอะไรพวกนี้นะครับ High Pass Frequency ต้องการไหมถ้าคุณต้องการคุณก็จัดการไปแต่พวกนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการต่อ sub นะครับเนี่ยก็จะมีอะไรต่างๆให้ปรับค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ในส่วนของตรงนี้ Setting นะครับ Setting เนี่ยก็จะมีในเรื่องของการเลือกลำโพงอย่างบ้านผมเนี่ยผมมีทั้งตัว LSX2 LT กับเจ้าตัว LS60 ใช้แอปตัวเดียวกันร่วมกันได้เลยนะครับนี่ก็จะมีประมาณนี้แล้วก็ปรับต่างๆ ดูอัปเดตลำโพงได้เพิ่มเสียงดูแอปพลิเคชัน แล้วก็ยังรองรับในส่วนของตัวพวก Google Chrome อะไรต่างๆ พวกนี้มีมาให้ด้วยนะครับอ่ะเอาเป็นว่าเราไปลองนั่งฟังเพลงเพราะๆกันดีกว่ากับเจ้า KEF LS60 Wireless ตัวนี้ว่าเสียงมันจะสุดยอดขนาดไหนไปชมกันครับ แน่นอนจัดลำโพงขนาดนี้มันก็จะต้องดูหนังกันใช่ไหมครับ แต่ว่าวันนี้ผมขอเปิด teaser ของ God of War แล้วกัน เสียงที่เพื่อนๆได้ยินตอนนี้นี่คือแบบมาจากลำโพงตัวนี้เลยนะ แล้วก็คือใช้ไมค์ตัวนี้
I killed many who were deserving.
เป็นไง สิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าชอบลำโพงตัวนี้มากๆเลยนะครับ เรื่องของการแยกซ้ายขวาก่อน การแยกซ้ายขวาเวลาสมมติคุณนั่งดูอย่างเงี้ยครับ เสียงเวลาที่มันเหมือนมีตัวละครล้มซุบหรือเมื่อกี้ฟันดาบซุบ
Were there until their
คือแยกเสียงซ้ายขวาชัดเจนมาก มันแบ่งโซนแบบชัดเจนมาก พอเขามาเป็นลำโพง 3 ทิศทางอะครับ เราจะรู้สึกว่าตอนที่เสียงมันมาด้านนู้นอะเสียงจะมาจากลำโพงฝั่งด้านซ้ายมือก่อน แล้วก็ค่อยวิ่งมาที่ลำโพงดอกกลาง ตัวนี้ก็เหมือนกัน แล้วพอมันไปอีกฝั่งหนึ่งปุ๊บ มันก็ติดที่ลำโพงฝั่งขวามือ ไปที่ฝั่งขวามือ เสียงมันก็เลยดูเหมือนกับวิ่งกระจายได้ 180 องศานะครับ มันอาจจะได้ไม่ถึง100 360 องศาหรอก แต่มันอารมณ์เหมือนแบบให้กำลังเสียงหรือว่ามิติเสียงเนี่ยแบบ 180 องศาตามที่เรานั่งอยู่ทางด้านหน้าได้นะครับ ด้านหลังเนี่ยอาจจะต้องเพิ่มลำโพงเอานะครับ ต่อมาในเรื่องของตัว sub ผมพูดตรงๆ ถ้าคุณไม่ได้เป็นคนที่ติดเสพซับวูเฟอร์ขนาดนั้นนะครับ เสียงที่มันมาจากในส่วนของตัวลำโพง Unicore เพียงพอแล้วครับ คือแบบ กระหึ่มมาก เอางี้เดี๋ยวผมจะลองเปิดให้ดังให้ฟังกันดู
What has that honor brought you? In the end, you'll betray only yourself. I will tolerate your insolence no more!
I will have my revenge!
How much is enough, Kratos? When will it end? You are just an animal.
เป็นไง
Passing on your cruelty and rage, you will never change.
เป็นไงครับ ถ้าสมมุติตอนเมื่อกี้ได้ดูนะ ตัวลำโพง Unicore มันจะสั่นเหมือน sub เลยนะครับ คือแบบบึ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 บคือเสียงเบสเสียงอะไรต่างๆที่เขาให้มาเนี่ย คือกระหึ่มมาก แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ผมมีการปรับในส่วนของตัว equalizer ของตัวลำโพงตัวนี้ให้เป็นไปทางเสียง extra bass ด้วยนะครับ ใครที่แบบว่าชื่นชอบก็สามารถฟังในรูปแบบของนี้ได้ คือถ้าสมมุติคุณบอกว่าคุณเอาไปดูหนังเนี่ย จริง ๆ แค่เนี้ยคือแทบจะเหมือนโรงภาพยนตร์ภายในบ้านแล้ว แต่ถ้าอยากจะเอาไปให้สุดมากกว่านี้ ผมแนะนำเพิ่ม sub ครับ KC62 เข้าไปสักหนึ่งตัว หรือว่า sub ตัวรุ่นใหญ่มากกว่าตัวนี้เข้าไปอีกสักหนึ่งตัวก็ได้ โดยส่วนตัวผมเนี่ย ตอนนี้ผมก็เริ่มลังเลแล้วว่าลำโพงชุดนี้พอไปอยู่ในชุดทีวีของผมที่ผมกำลัง built-in อยู่ใช่ไหมคงน่าจะได้เพิ่ม sub สักหนึ่งตัว น่าจะเป็นแบบอะไรที่จบมากๆ เป็นอะไรที่แบบดีมากๆนะครับ อันนี้คือในเรื่องของ feeling การดูหนัง เดี๋ยวเราลองไปลองฟังเพลงกันดูครับไปลองฟังดู
When I'm blue, I think of you and your eyes, how they look at mine, so kind and like that. You slow down time and everything's just fine. I was ocean swimming with just wishful thinking of my life, the vision drifting by.
โอเค เดี๋ยวไว้ลองฟังเสียงที่ผมอัดจริง ๆ จัง ๆ ให้ดูแล้วกันนะครับ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะบอกเลยสำหรับใครที่จะใช้ชุด home theater หรือว่าตัวลำโพงชุดนี้นะครับหนึ่งอย่างเลยคุณจะต้องมี space ที่ห่างจากตัวลำโพงเนี่ยขั้นต่ำนะครับประมาณสัก 2 เมตร มันถึงจะได้มิติเสียงที่กำลังดีมาก เพราะว่าตอนแรกที่ผมนั่งอยู่ประมาณนี้ตอนถ่ายคลิปอะเสียงเวทีมันจะดูไม่กว้าง แต่พอผมเริ่มขยับจะสังเกตว่าตอนผมเปิดเพลงปุ๊บแบบผมเริ่มจะค่อยๆ ขยับถอยมานะครับ อันนี้จะเป็นระยะ space เมตร50เกือบเกือบ2เมตรนะครับผมก็จะมีความห่างมากขึ้น พอคุณยิ่งถอยห่างออกมาได้ประมาณเกือบ 2 เมตรอะคุณจะรู้สึกได้เลยนะครับว่าเวทีเสียงของตัวลำโพง KEF LS60 ตัวเนี้ยมันจะกว้างแบบมีมิติมาก คือกว้างแบบยิ้มเลยอะถ้าคุณได้ลองฟังของจริงอะคุณจะยิ้มเลย ต่อให้ผมอัดเสียงดีแค่ไหนก็ตามทีนะครับ คุณไปลองเปิดฟังคุณจะไม่เข้าใจ เพราะว่าลำโพงที่คุณใช้อยู่มันอาจจะทำเวทีเสียงกว้างขนาดนี้ไม่ได้นะครับ แล้วก็ในเรื่องของตัวขับเสียงผมได้มีลองฟังเพลงดูนะครับ ขับเสียงใสขับเสียงแหลมเนี่ยคือใสเสียงมันจะแบบใสสะอาดมากๆ ไม่ได้มีอาการถึงขั้นบาดแก้วหู ไม่ได้มีอาการแบบแสบหูนะครับ ดูแบบกรุ้งกริ้งอะไรเงี้ย มาได้แบบเต็มมาได้แบบดีมากนะครับ ส่วนในเรื่องของตัวเสียง mid range หรือว่าเสียงต่ำเสียงกลางเนี่ยครับ ดอกลำโพงที่มันมีมาถึง 4 ตัว มันทำให้มิติโทนเสียงที่เขาออกมา มันขับออกมาได้สูง มันขับออกมาได้ดังจริง คืออย่างเมื่อกี้ผมลองเปิดแบบ 50 60 80 90 เสียงไม่มีอาการแตกเลยนะครับ อันเนี้ยมันเป็นผลมาจากในส่วนของตัวที่เขาออกในส่วนของตัวแกนมอเตอร์ในแกนตัวดอกลำโพงตัวนี้ครับเอามาเพื่อหักล้างทำให้เสียงมันสะท้อนเสียงมันชนกันแล้วก็หักล้างนะครับทำให้เสียงมันไม่เพี้ยน ถ้าสมมติใครเคยใช้ลำโพงแบบราคาไม่ได้สูงมากไม่ได้high-end มากพอเวลาเราเปิดดังไปเรื่อยๆดังไปเรื่อยๆจนถึงระดับหนึ่งอ่ะเราจะรู้สึกว่าเสียงมันแตกเสียงมันเพี้ยนนะครับอันนี้ไม่มีอาการเหล่านั้นเลย อาจจะเป็นทั้งในส่วนของตัวดีไซน์ของตัวตู้เอง ตัวดีไซน์ในส่วนของตัวดอกลำโพงเอง พวกนี้มีผลทั้งหมดนะครับผมบอกตรงๆว่าใครที่แบบว่าไม่ได้ติดปัญหาเรื่องเงินน่ะตัว KEF LS60 อ่ะที่เป็นลำโพงแบบ Active ตัวนี้คือตัวจบจริงสำหรับชุด home theater ดูหนังภายในบ้านนะครับ แต่ว่าแน่นอนมันก็มีราคาที่ต้องจ่ายนะครับ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเปิดตัวมาเนี่ยอยู่ที่ 269,000 บาทด้วยกันนะครับ แต่ว่าที่ผมได้มาเนี่ยราคาจะอยู่ที่ประมาณ 239,000 บาท อันนี้ก็แล้วแต่ร้านนะครับ แต่ว่าราคาที่เขาลดราคาลงมาเนี่ย 239,000 บาท ไปลองฟังเสียงจริงดูได้นะครับ แต่ก่อนที่จะไปลองฟังเสียงจริง ผมมีเสียงที่ผมอัดมาให้เพื่อนๆฟังกันดูครับ ลองฟังกันดู ก็เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับเจ้าตัว KEF LS60 Wireless ตัวนี้นะครับ ก็บอกตรงๆ มันคือเซ็ตลำโพงในฝันของผม แล้วผมก็ทำตามฝันได้เรียบร้อย เอามาไว้ในบ้านใหม่นะครับ ผมก็ตอนนี้ยัง built-in ไม่เสร็จหรอก เดี๋ยวพอ built-in เสร็จเนี่ย ผมจะเอามาอวดโชว์อีกรอบหนึ่งละกันนะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมน่าจะวางแผนซื้อในส่วนของตัว Subwoofer มาเพิ่มเรียบร้อยแล้วแหละ แต่คงไม่ได้ถึงขั้นต่อ 2 ตัว เพราะโดยส่วนตัวผมถ้าได้ดูรีวิวตั้งแต่ตัว LSX2 ที่ผมเคยรีวิวไปอ่ะ ผมก็จะพูดตลอดเสมอว่าผมเป็นคนชอบ sub ผมเป็นคนชอบเบสจนก็ได้ซื้อซับวูเฟอร์มา 1 ตัวนะครับ ตัวนี้ก็น่าจะโดนอีก 1 ตัว แล้วก็ถามว่าทำไมผมถึงชอบแบรนด์ KEF ถ้าคุณเป็นคนที่ชอบเสียงเบส แต่คุณไม่ชอบเสียงเบสจนฟังแบบอู้อี้ ไม่ชอบเสียงเบสจนแบบมันเบสจนเบสบวมเบสฟังไม่รู้เรื่อง แต่ชอบโทนให้มันประมาณเนี้ยลองฟังของ KEF ดู แล้วคุณจะเข้าใจว่าเสียงเบสที่มันเป็นแบบเบสผู้ดีอ่ะมันเป็นยังไง เสียง sub เสียง mid-range เสียงต่ำมันเป็นยังไงนะครับ ส่วนตัวเสียงสูงเนี่ยเป็นเสียงสูงที่ไม่บาดหู แต่ว่าเป็นเสียงสูงที่แบบใสกิ้งเลยเนี่ยเป็นยังไงไปลองหาฟังกันดูครับ ตัวนี้อาจจะเป็นราคาที่มันค่อนข้างสูงและ high-end คุณอาจจะไปลองดูตัวกลางตัวต่ำกว่านี้ก็ได้นะครับ อย่างเช่นตัว LSX2 ตัวนี้ผมเชียร์จริงๆสำหรับใครที่อยากจะเริ่มต้นเล่นลำโพง high-end แต่ราคาแบบในงบประมาณ 4-5 หมื่นบาทตัวนั้นก็ได้ แต่ถ้าสมมติคุณบอกว่าคุณมีเซตที่คุณอยากจะดูหนังจริงๆ ดู Netflix ดู YouTube ดู Disney Plus นี่คือตัวจบลองดูแล้วกันนะครับ อุ้ยไม่ได้สิ ตัวจบไม่มีอยู่จริง รอบที่แล้วผมก็บอกว่านั่นก็คือตัวจบ ไม่รู้ต่อไปผมจะไปโดนตัวไหนของ KEF นะครับ เพราะว่าลำโพงคู่ละล้านเขาก็มีเหมือนกัน ถ้าผมมีโอกาสตังเหลือ ไว้เดี๋ยวว่ากันสำหรับวันนี้ทางผมนพ ExtremeIT ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกัน รอบหน้าผมจะมีอะไรมารีวิวอีก หรือว่าเซตนี้จะไปอยู่ใน setup รูปแบบใด รอติดตามได้ในรังโจรครับ เพราะว่าเดี๋ยวลำโพงคู่นี้ไปโผล่ในรังโจรแน่นอน ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ